ブリリアス夢中になってたよね。溶かせモーション、戦いが世界が一つになる瞬間はブリリアス。
โอเค สวัสดีครับอยู่กับอนิเมะฮิเมะนะครับผมโอเคอนิเมะฮิเมะนิวนั่นเองนะก็ทำย้อนหลังโอเคก็มีน้องมาขอโปรเจกต์ไว้เหมือนเดิมนะครับผมโอเคน้อง บี เค แซด ที วี นะครับผมโอเคได้ขอเกี่ยวกับเอ่อคาบาเนะนะไม่ขอเรียกชื่อเต็มนะผมชื่อเต็มแม่งก็อยู่ใต้ในคลิปนั่นแหละกูจะเอาชื่อเต็มมาเพื่ออะไรโอเคเรียกย่อๆแล้วกันนะชื่อแม่งยาวไป Fortress ก็ได้คาบาเนะก็ได้โอเคงั้นขอเรียกคาบาเนะละกันนะครับผมถือว่าเข้าใจตรงกันโอเคแล้วก็อ่าอนิเมะคาบาเนะเนี่ยตั้งแต่ออกซีซั่นหนึ่งไปอะเนาะก็ห่างหายกันไปเลย <laughs> เออหายหายยาวกันไปเลยแล้วมันไปทำอะไรอยู่นะครับก็เออบางคนเขาอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าเออคาบาเนะเนี่ยทำเป็น The Movie นะครับผมอ่ามีประกาศเป็น The Movie ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับผมแล้วก็ได้ทำการฉายมาแล้วด้วยซึ่งจะแบ่งเป็น The Movie ทั้งหมดสอง part ด้วยกันครับผมอ่าสอง part ด้วยกัน ซึ่ง part แรกก็ได้ทำการฉายไปแล้วครับผมในวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมจนถึงวันที่เจ็ดมกราคมนั่นนั่นคือคือ part แรกนะครับผมแต่ว่าไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้เลยนะเพราะว่าเขาฉายแต่ที่ญี่ปุ่นไงครับผมเออไม่ได้เข้ามาที่ประเทศไทยก็เลยหายหัวกันไปเลยแทบจะไม่มีใครสนใจเลยก็ว่าได้นะประเทศไทยไง <laughs> มันติดตรงประเทศไทยนะครับผมโอเคแล้ว part ที่สองฉายวันไหนโอเคสำหรับคนที่แบบเอ้ยไปดู part หนึ่งไม่ทันแต่อยากไปดู part สองก็โอเคครับผม part ที่สองจะมาในวันที่เจ็ดเมษายนถึงวันที่สิบห้าเมษายนเท่านั้นคืออนิเมะอนิเมะอ่าคาบาเนะเนี่ยคือตอนเป็น The Movie เนี่ยเขาประมาณว่าเขามีกำหนดฉายเนี่ยให้แค่หนึ่งอาทิตย์เท่านั้นตอนหนึ่งตอนระยะเวลาสั้นมาก เขามีแผนโปรโมทอะไรหรือเปล่านะในจุดนี้ก็คิดอยู่เหมือนกันว่าเฮ้ยเดี๋ยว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 ทำเป็นอนิเมะ The Movie ทั้งทีเนี่ยเอาไปฉายในโรงทั้งทีทำไมต้องจำกัดระยะเวลาด้วยมันไม่ใช่ว่าแบบปกติใช่ป่ะปกติตอนเราเข้าไปดูหนังในโรงเนี่ยคือถ้าเกิดว่าหนังมันเลิกฮิตมันถึงจะออกจากโรงไปแต่อันนี้คือเขากำหนดมาเป็นหลักตายตัวเลยว่าเฮ้ยหนังคาบาเน่กูเนี่ยต้องฉายอาทิตย์เดียวเท่านั้นนะประมาณเนี้ยมันเป็นระยะเวลาที่สั้นมากครับผมอ่าซึ่งภาคแรกก็ผ่านไปแล้วเอ้ยไม่ใช่ภาคแรกเรียกว่า part หนึ่งอ่ะ The Movie part หนึ่งผ่านไปแล้วเหลือตอนเนี้ยรอ part สอง part สอง เจ็ดเมษาเดือนหน้า ก็เก็บตังค์กันไปซื้อได้นะครับผมไปที่ญี่ปุ่นเลยโอเคซึ่งพอจบจากพวกนี้ปุ๊บเราก็จะไม่ได้ดูเรื่องนี้อีกเลยจนกระทั่งถึงปีสองพันสิบแปดครับผมอ่าเขามีการเขียนกำหนดการมาเป็นที่เรียบร้อยเลยบอกว่า เอ่อถ้าเกิดว่าจบ The Movie นี้ปุ๊บเนี่ยอ่าจบ The Movie นี้ทั้ง part หนึ่ง part สองมันเป็นระยะเวลาที่สั้นใช่ป่ะแปลว่าคนที่เข้าไปดูอ่ะจะได้ดูแค่แป๊บเดียวเอ้ยจะได้ดูแค่ไม่กี่คนเท่านั้นที่ไปญี่ปุ่นตอนนั้นเออชาวญี่ปุ่นเขาก็ได้ดูกันแค่แบบไม่กี่คนเนาะเพราะว่าระยะเวลามันแค่อาทิตย์เดียวเท่านั้นอ่ะเออมันสั้นมากครับผมมันสั้นมากเขามีแผนโปรโมทอะไรหรือเปล่ามันก็จริงครับผมเขามีแผนโปรโมทจริงๆก็คือว่าถ้าเกิดว่าจบ part หนึ่ง part สองนี้ไปปุ๊บอะรอยันปีหน้าหรือเลยก็คือปีสองพันสิบแปดอ่าเขาค่อยจะเอาแผ่น The Movie นี่มาขายครับผม มึงมาขายแผ่นปีต่อมา <laughs> เออก็แปลว่าแบบว่าเอ้ยถ้าอยากจะดูเนี่ยมึงต้องซื้อแผ่นเลยนะอะไรอย่างเงี้ยอ่าถือว่าเป็นความโหดอย่างหนึ่งนะครับผมของทางญี่ปุ่นเขา ก็โอเคถ้าเกิดว่ามันออกมาดีซึ่งตอนเนี้ยยอดขายของอ่าตั้งของของ part หนึ่งอ่ะยังไม่ออกมาเลยครับผมยอดขายของ part หนึ่งยังไม่ออกมาเลยว่าดีหรือไม่ดีกันแน่แต่ว่า part สองเนี่ยเออถ้าเกิดว่าใครจะดูก็ไปดู part สองนะไปดู part สองได้ The Movie part ที่สองซึ่งก็คิดว่าน่าจะสนุกอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าหนังมันก็สนุกอยู่แล้วใช่ป่ะในซีซั่นปกติทีวีซีรีส์พอขึ้น The Movie คิดว่าน่าจะสนุกกว่าเก่าอยู่เหมือนกันครับผมโอเคแล้วเสือกแบ่งเป็นสอง part อีกเพื่ออะไรจุดเนี้ยเพื่ออะไร <laughs> จะแบ่งเป็นสอง part เพื่ออะไรวะ The Movie ทั้งทีแบ่งเป็นสอง part เพื่อมึงคิดว่ามึงเป็นเรือรบยามาโตะหรือไงต้องแบ่งเป็นสอง part <laughs> เออแล้วผมแบบนิสัยอ่ะนิสัยมากโอเคก็เนี่ยเป็นแผนการโปรโมทของเขานะต้องแบ่งเป็นสอง part เพื่อให้คนดูเนี่ยเข้าไปดูแบบต่อเนื่องกันได้คล้ายๆกันกับเอ่อไททันอ่ะเนาะมีแบ่งเป็นสอง part หรือว่าจะเป็นไอ้นี่ก็เหมือนกันอะไรนะเอ่อปรสิตเดรัจฉานก็แบ่งเป็นสอง part เหมือนกันตอนดูเออมันแบบเดียวกันเลยเราต้องดูอ่ะ <laughs> มันบังคับให้เราดูอ่ะถ้ามึงดูปุ๊บมึงต้องดูต่อนะมึงไม่ดูต่อไม่ได้นะมันเป็นแผนการเดียวกันเลย ช่วงนี้ช่วงนี้อนิเมะเริ่มมีแผนการอย่างนี้ออกมาบ่อยครับผมอ่ายิ่งไอ้นี่ไอ้เนี่ยอะไรนะซิมโฟเกียซิมโฟเกียนี่ก็ตัวหนึ่งซีซั่นสี่ซีซั่นห้าเออแผนการต่อกันเลย ก็ เชื่อไม่ได้ครับผมเพราะแบบเออเขาอยากทำอย่างนั้นก็เรื่องของเขาแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับทางเราอยู่แล้วเพราะทางประเทศไทยเราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการที่จะซื้อมาเลยอ่ะเออไม่คิดจะซื้อมาอยู่แล้วก็เลยว่าถ้าเกิดว่าน้องคนไหนอยากจะไปดูเรื่องนี้นะต้องไปดูที่ญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับผมส่วนแผ่นกว่าจะออกตั้งปีหน้า <laughs> ปีหน้าเลยนะเว้ยเออมันปีหน้านะ ไกลไปเปล่าบางทีอ่ะเออนะครับผม ปีหน้าแผ่นออกเดี๋ยวแม่ก็มีการเอามาปล่อยลงเน็ตอยู่ดีพวกน้องก็ได้ดูกันอยู่ในเน็ตอยู่ดีเออเอาที่สบายใจเลยกูไม่สนละ เริ่มขี้เกียจเริ่มขี้เกียจพูดแล้วเรื่องไอ้แผ่นแท้แผ่นเถื่อนดูเอ้ยไม่ใช่แผ่นแท้แผ่นเถื่อนดิดูแท้ดูเถื่อนเออต้องเรียกอย่างนี้ดีกว่า <laughs> ดูแท้ดูเถื่อนขี้เกียจพูดแล้วครับผมโอเคก็เนี่ยถือว่าเป็นข่าวข่าวความคืบหน้านะสำหรับน้องที่ขอมานะครับว่า B B B K Z ใช่ไหมอ่าโอเคขอมาว่าเอ้ยมันมีต่อครับมันมี The Movie ครับผมทั้งสองอันเลย The Movie สอง part เลยจะไปดูน้องได้ดู part สองครับผมไม่ได้ดู part หนึ่งแล้ว <laughs> มึงต้องรอปีหน้าแผ่นออก <laughs> แผ่นออกอีกปีหน้าเลยไกลไกลชิบหายไม่ไม่รู้จะไกลไปไหนมึงคิดได้ไงวะไอ้พวกคนสร้างแผ่นปีหน้านะแผ่นปีหน้า ไกลชิบหายเลยโอ้คิดได้ไงวะแบบขายขายแผ่นปีหน้า มึงก็โอ้มึงก็เกินไปนะบางที เออเกินไปนะบางทีส่วนซีซั่นสองครับผมโอเคส่วนซีซั่นสองเนี่ยก็ยังไม่ได้มีกำหนดการว่าเอ้ยจะทำต่อหรือไม่ทำต่อเขาแค่มีการมาพูดคุยกันเฉยๆว่าเอ้ยอาจจะทำภาคต่อก็ได้แต่ไม่ทำก็ได้เหมือนกันเพราะว่ามันก็ขึ้นอยู่กับยอดขายอันนี้ซึ่งยอดขายมันจะต่ำหรือเปล่ามันคือประเด็นเพราะว่าเขาฉายในระยะเวลาที่จำกัด บางคนที่แบบเอ้ยตั้งใจจะไปดูแต่แบบติดงานอาทิตย์หนึ่งใช่ป่ะคนญี่ปุ่นก็ต้องมีอยู่แล้วแบบเอ้ยกูติดงานกูไปได้แค่วันเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยเออแล้วคิดว่ามันจะมีคนว่างเข้าไปดูกี่คนอ่ะเออน้อยนะก็เลยว่ายอดขายอาจจะไม่ดีก็ได้ในจุดนี้หรืออาจจะดีก็ได้อย่างเช่นเอ้ยแบบเอ้ยมันฉายแค่อาทิตย์เดียวอ่ะเอ้ยต้องเข้าไปดูต้องเข้าไปดูเออมันก็มีคนประเภทนี้มันจะแบ่งเป็นสองประเภทใหญ่ๆไงเข้าไปดูไม่ได้เลยกับเฮ้ยตั้งหน้าตั้งตารอเข้าไปดูก็จะเหลืออยู่สองกลุ่มนี้เท่านั้นนะเนาะส่วนทางประเทศไทยแม่งไม่รู้อีโหนอีเหน่หาอะไรเลยไม่มีใครเข้าไปดูด้วยซ้ำเชื่อป่ะถ้าพี่ไม่มาพูดข่าวเนี้ย <laughs> part สองนะ part สองยังไปดูได้อยู่นะครับผมส่วนจองตั๋วก็ไปซื้อหน้าโรงนั่นแหละครับ <laughs> จบไหมจองตั๋วมึงก็ไปซื้อหน้าโรงนั่นแหละ ง่ายๆเลยโอเค ก็ถือว่าผ่านนะครับผมส่วนภาคสองก็ยังไม่ได้มีกำหนดการว่าจะทำหรือไม่ทำนะครับไม่มีการมาพูดคุยด้วยว่าจะทำหรือไม่ทำเพราะว่าแค่แค่บอกว่าเอ้ยจบ The Movie นี้ปุ๊บนะปีหน้าเออทำแผ่นออกนะแค่นั้นแหละเขาคุยกันแค่นี้ครับผมเขาไม่มีการมาพูดคุยว่าเอ้ยภาคสองออกภาคสองออกเออไม่มีนะครับผมไม่มีถ้าเกิดว่ามันทำแผ่นออกสองพันสิบแปดใช่ไหมเออแล้วยอดขายมันโอเคถ้าเขาจะทำซีซั่นสองเนี่ยมึงคงได้ดูปีสองพันสิบเก้าอ่ะ ไกลโคตรเลยเออได้ดูปีสองพันสิบเก้าถ้ามันออกนะแต่ดูทรงแล้วยากว่ะยากเพราะว่ามันแผนโปรโมทมันแบบอาทิตย์เดียวอ่ะเออทำสอง part part ละอาทิตย์เพื่ออะไรแค่นั้นเองแบบ คือทำสอง part ไม่ได้ด่าเลยนะเรื่องทำสอง part แต่แบบทำเราเราได้เข้าไปดูแค่ part ละอาทิตย์อ่ะมันเพื่อ เออมึงให้กู part ละเดือนไม่ได้เหรออันนี้แม่ง part ละอาทิตย์เออมันสั้นไปนะครับผมโอเคก็เลยว่านี่เป็นข่าวข่าวความคืบหน้านะครับที่น้องขอมานะโอเค บี เค แซด โอเคก็ถือว่าจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมโอเคเดี๋ยววันพรุ่งนี้จะเป็นของใครขอไว้นะพรุ่งนี้ใครขอไว้เดี๋ยวก็คงได้เจอกันนะครับผมโอเคส่วนข่าวอนิเมะให้แม่ใหม่ๆข่าวใหม่ๆก็ยังไม่มีอะไรน่าสนใจเลยนะครับผมโอเคก็ถือว่ามันผ่านไปโอเคอนิเมะแม่ part นี้ก็จบลงเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้า part หน้าสวัสดีครับผม